สวัสดีครับ วันนี้ผมบอลจากช่อง PONDY Channel นะ วันนี้จะมารีวิวประสบการณ์การใช้งาน Windows Insider โปรแกรมแบบตัว Beta ให้ทุกคนได้ฟังแบบสั้นๆนะครับ อาจจะยาวนิดนึงอ่ะตัวนี้ประเด็นมันคือว่าผมอยากทดลองใช้ เพราะว่าตัวเครื่องโน้ตบุ๊กที่เคยรีวิวไว้อะตัวนั้นอะผมเคยเอาไปใช้แล้วผมจะเปิดหน้านี้ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะจะเล่าแบบ feedback ให้แล้วกันว่าเป็นยังไงนะอ่ะตัวนั้นอะเคยเอาไปลงตัว In Insider เวอร์ชัน Windows สิบเอ็ด Home ไปแล้วลงไปแล้วรอบนึงแล้วมันเออคือ numpad บนโน้ตบุ๊กใช้งานไม่ได้อ่ะเราเลยเอาไปล้างทิ้งหนึ่งรอบ พ่อบ่นยับเลยว่าผมไม่ให้ทำอะไรเนี่ย มานั่งรออะไรสามชั่วโมง สรุปเริ่มใหม่แล้วเขาบอกว่าไม่ต้องลง Insider แล้วนะ เพราะว่ามันยังไม่ยังยังไม่เสถียรเพราะตอนนั้น Windows สิบเอ็ด ยังเป็นตัว Beta อยู่อ่ะตอนนี้ผมเลยจะมาพูดถึงว่า Windows Insider ที่ใช้กับคอมตัวใหม่ที่เป็นคอม พี ซี ตัวเนี้ยให้ดู ที่เป็นคอม พี ซี ตัวเนี้ยที่เคยรีวิวด้วยซ้ำไปมั้งจำไม่ได้มั้งว่ารีวิวตอนไหน แต่ว่าเคยรีวิว heatsink อยู่นะฮะ ให้ดู เคยรีวิว heatsink กันไปแล้วรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามารีวิวเพิ่ม อ่ะ อันนี้ก็จะบอกว่ายังไงอะอ่ะ ปรับ speed แป๊บนึงอ่ะ กลับมาเหมือนเดิม อ่ะ อ่ะร้อยยี่สิบห้าเปิดทุกคนมองไม่เห็น อาจจะบอกว่าให้เลือกดีๆนะ ให้คุณทำใจดีๆว่าถ้าใช้ตัวเต็มแบบธรรมดาอยู่แล้วใช้ไปเลย ไม่ต้องมาลง Insider โปรแกรมเพราะตอนนี้เป็นตัวทดลองซอฟต์แวร์ อัปเดตอะไรจะมากกว่าชาวบ้านประมาณขั้นสองขั้น จะได้เห็นก่อนชาวบ้านขั้นสองขั้น แล้วเราจะได้ลงตัวเต็มตัวนี้เราเราจะได้อัปเดตอะไรก่อนชาวบ้านตลอด อ่ะประมาณนี้แล้วก็ถ้าใครลงแล้วคิดว่ามันหลอนว่าทำอะไรไปลง Windows ใหม่นะฮะ จะเหมาะสมที่สุดไม่ควรแก้ด้วยตัวเองนะ แต่ว่าผมตอนนี้ผมยินยอมนะว่าผมจะได้ใช้ฟีเจอร์ใช้อะไรก่อน เพราะว่ามันมีตัวประเด็นสำคัญก็คือ ทุกคนเคยใช้ Windows ใช้ตัวนี้ตัวนี้ผมจะบอกว่า ถ้าใครได้อัปเดตในตัว Windows เวอร์ชัน ยี่สิบสาม เอช สอง ก่อนนะอันนั้นน่ะคือตัว Insider นะ ซึ่งผมเป็นหนึ่งนั้นที่ได้รับทดลอง Insider เพราะผมลง Insider ปุ๊บ มันลงมาเลย ยี่สิบสาม เอช สอง มันลงมาทันทีทันใด ยี่สิบสาม เอช สอง ไม่ใช่ ยี่สิบสอง เอช สอง นะ ยี่สิบสอง เอช สอง คือของที่ทุกคนบางคนที่เขายังไม่อัปเดตนะคือได้อัปเดตนะครับ แล้วก็ตัว ยี่สิบสาม เอช สอง รู้สึกว่าจะเพิ่งเริ่มให้อัปเดตไปเมื่อไม่ถึงสองอาทิตย์นะครับ แล้วก็เพิ่งลงมาข่าวมีข่าวลงว่า เขาเริ่มปล่อยอัปเดตอีกรอบหนึ่งในวันที่ สิบสี่ เดือนที่เพิ่งผ่านมานี่แหละ อ่ะไม่ง่าย อ่ะถึงจะบอกว่า feedback เป็นไงเหรอมันมีความหลอนอยู่นะเว้ย เราได้ใช้ก่อนก็จริงแต่ว่าอ่าเรียกว่าไงอ่ะ ความหลอนมันมีสุดๆนะครับ บอกเลยว่าบางทีเราก็เจอจอฟ้าบ้างเนี่ยผมเจอมาแล้วรอบนึงแต่จอฟ้าไม่มีอะไรแค่แบบมันมันบูตไม่เข้าแค่นั้นเอง แล้วก็สองก็คือ การอัปเดตของมันอ่ะ มันจะแปลกๆจากชาวบ้านไปค่อนข้างจะเยอะนะ ให้ดูผมกดออกนะฮะ แล้วก็ผมจะกดที่ Update History นะครับ เนี่ยจะมีความแปลกๆจากชาวบ้านไปนิดนึงเพราะมันจะอัปเดตบ่อย อัปเดตอะไรให้เราใช้ก่อน แล้วเราก็เขาเขาก็ขอให้เราแบบแจ้ง feedback กลับไป ซึ่งผมจะบอกว่าผมไม่เคยแจ้ง feedback เลย ผมก็ใช้งานไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าไม่มีปัญหาอะไร เพราะตัวนี้เป็น Windows สิบเอ็ด Pro หรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้เป็น Windows สิบเอ็ด Pro นะครับ ที่ลงมากับเครื่อง ลงมาในราคา ห้าพัน บาท ซึ่งบอกเลยว่าคุ้มมาก ไม่มีค่าติดตั้งด้วย เพราะเขาเพราะแม่ขอให้ติดตั้งให้ อ่ะ ประมาณนี้ มีความหลอนไหมมีนะ จอฟ้าเองก็มี อ่าไงอะอัปเดตเนี่ย อัปเดตคือเวลาหน้าอัปเดตทุกคนเคยเห็นเวลาหน้าอัปเดตของ Windows เนาะ ก็จะเป็นอัปเดต patch ต่างๆ จะเป็นหน้าหน้าดำเนาะจะมีอัปเดตอยู่ตอนนี้คุณอย่าปิดเครื่องนะ คุณเปิดเครื่องไว้อ่ะ อย่างนี้ทุกๆคนที่แบบใครที่ไม่เคยลงอ่ะเขาจะแบบอัปเดตได้ต่อเนื่องใช่ไหมมันจะยาวๆ อันนี้ไม่นะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ปุ๊บแม่งตัดเครื่องจะตัดทันที แล้วเราต้องมาเปิดเครื่องใหม่แล้วมันจะอัปเดตต่อไปจะเป็นอย่างนี้มาประมาณสองรอบแล้ว อ่ะถ้าใครรับได้กับการที่เออเจอจอฟ้าเจออัปเดตวนสองรอบแต่จอเปิดเครื่องอีกรอบหนึ่งคือไม่ดับนะ ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ให้ทุกคนลองชั่งใจดูนะครับ แล้วก็สามก็คือได้ฟีเจอร์ก่อนชาวบ้าน ประมาณนั้น แล้วก็ถ้าใครจะลงนะให้ลงเวอร์ชัน beta นะครับ ไม่ควรลง Canary Channel หรือว่า Dev Channel เพราะ Dev Channel เป็นแบบเวอร์ชันนักพัฒนานะครับ มันจะดูไม่ค่อยเสถียรนะ ซึ่งตอนแรกผมลงตัว Release Preview ไป แล้วผมก็มาคลิกตัว Beta ปุ๊บ Release Preview คลิกไม่ได้เลย อ่ะ ก็ให้ตัดสินใจลงอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ควรลงแบบสองสองสามชั้นสองสี่สองสามชั้นห้าชั้นหกชั้นเจ็ดชั้นไม่ควรลงอย่างนั้น เดี๋ยวคอมจะคุณจะมีปัญหานะ อ่ะเป็นการมารีวิวสั้นๆ แล้วก็จะบอกว่ามีหลอนๆนิดนึงเดี๋ยวค่อยมารีวิว ค่อยมาพูดกันต่อถ้ามันมีหลอนตอนนี้มีหลอนแค่แบบเออ จอฟ้าบ้างบางทีถ้าเปิดคอมไม่ติดผมก็เจอมาแล้ว อ่ะ เจอเมาส์เจอล่าสุดเลยก่อนอัปเดตเรื่องนี้คือ เปิดหน้า home ขึ้นมาจะเป็นนี้ เปิดหน้า home มาไอ้เมาส์เนี่ยมันค้างใช่ปะผมเมาส์ทั้งที่แบบมันเสียบสายไปแล้วอ่ะมันมันยังค้างหน้าจอมันเลื่อนอะไรไม่ได้เลย เราปิดเครื่องปุ๊บแม่งยังไงวะ start restart เครื่องแล้วกันเนาะเรียกว่าการ restart เครื่อง restart เครื่องปุ๊บเสียงดังทันที อ่าโดยที่เราไม่ทำอะไร เราก็ restart เครื่องอีกที คือหายเหมือนเดิมมันจะมีแบบหลอนๆแอบแบบน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงถ้าใครแบบมีความวิตกกังวลกังวล อ่ะให้ว่าไงไม่ควรลอง Windows Insider โปรแกรมนะ ถ้าใครกังวลว่าไอ้คอมจะพังเปล่าวะ เออ ไม่ต้องลงดีสุด แต่นี่ผมอยากทดลองและอยากใช้อะไรก่อนชาวบ้านประมาณหนึ่งอาทิตย์ อ่ะ ประมาณนั้นกันจบคลิปแค่นี้กันนะครับสำหรับการมาบอกข้อแนะนำ บอกข้อระวัง แล้วมารีวิว Windows Insider โปรแกรมซึ่งผมลงตัวล่าสุดแล้วนะ คือตัว สองสองหกสามห้าจุดสองเจ็ดเจ็ดหนึ่ง N I underscore release นะครับ ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดนะ ซึ่งของชาวบ้านจะยังอาจจะยังไม่ใช่ตัวนี้นะฮะ เพราะว่านี่เป็นตัว beta ตัวทดลอง เดี๋ยวมันจะอัปเดตไปตัวเต็มมาให้เราอีกทีหนึ่งในวันหลัง ซึ่งวันนี้มันเพิ่งอัปเดตไปจบคลิปแค่นี้แหละครับ ใครที่คิดจะอัพทำใจนิดนึงว่าเจอเรื่องหลอนแน่นอน ไม่ numpad ใช้ไม่ได้ก็เจอจอฟ้า เจอเมาส์คลิกไม่ติดบ้าง เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ถ้าอยากคุยอะไรคุยในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวมาคุยกัน ผมอยากเล่าประสบการณ์มาเดี๋ยวเราค่อยมาเล่ากันต่อในคอมเมนต์จบคลิปแค่นี้ก่อนละครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ใครที่ใจไม่ถึงอย่าลงนะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันครับ